ร่างพรบคุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ตอนที่หกนะครับตอนตอนนี้ผมจะพูดถึงเรื่องข้อสังเกตนะครับ ร่างกฎหมายฉบับนี้ครับนะครับโดยความเห็นผมนะครับมีข้อสังเกตหลายประการแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องข้อเสนอของผมด้วยนะครับ ประการที่หนึ่งก็คือสิทธิที่จะได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายฉบับนี้มีขนาดไหนนะครับโดยเฉพาะเรื่อง ฐานทรัพยากรเรื่องป่าไม้ที่ดินอย่างนี้นะครับ ประการแรกก็คือว่าการคุ้มครองสิทธิ์นะครับให้มีสิทธิ์ในการใช้ที่ดินใช้ทรัพยากรอย่างนี้นะครับ ต้องไม่นำไปสู่การทำลายล้างนะครับก็คือต้องอยู่ในกรอบของการใช้อย่างสมดุลและยั่งยืนไม่ได้ส่งเสริมสนับสนุน ให้ คนที่อยู่ในชุมชนนะครับสามารถที่จะ บุกรุกแผ้วถางทำลายป่าได้เพิ่มขึ้นคือไม่ได้หมายความอย่างนั้นนะครับ เพียงแต่ จะนำไปสู่การรับรองให้มีสิทธิ์นะครับในการใช้ที่ดินที่มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ใช้ทรัพยากรอย่างสมดุลและยั่งยืนนะครับไม่ได้ให้สิทธิ์ถึงขนาด ใช้ได้อย่างไม่บรรยะบัญญังนะครับ ประการต่อไปก็คือ การคุ้มครองนะครับ จะต้องให้สิทธิ์ในการพัฒนาตามยุคสมัยด้วยนะครับไม่ได้หมายความว่าจะต้องคุ้มครองให้อยู่แบบดั้งเดิมนะครับจะต้องใช้ชีวิตแบบดั้งเดิมไม่ได้หมายความอย่างนี้นะครับเพราะว่าในยุคสมัยใหม่นะครับในยุคสมัยใหม่คนก็จะพัฒนาไปนะครับเพราะฉะนั้น ชุมชนที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ก็ จะต้องพัฒนาไปตามยุคสมัยด้วยนะครับ ประการต่อไปก็คือ เรื่องของการการ พัฒนาตามยุคสมัยนะครับก็จะรวมถึงเรื่องของการพัฒนาด้านการเกษตรนะครับเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องเทคโนโลยีรวมทั้งเรื่องอื่นๆนะครับการสร้างงานสร้างรายได้สร้างอาชีพในอนาคตสำหรับคนรุ่นใหม่อย่างนี้นะครับ ประการต่อไปก็คือเรื่องของ วัฒนธรรมที่ล้าหลังหรือวัฒนธรรมที่ที่ ละเมิดสิทธิ์บางประการนะครับอาจจะไม่ได้รับการคุ้มครองต่อไปนะครับเพราะว่า วัฒนธรรม อาจจะเหมาะสมในยุคสมัยหนึ่งนะครับแต่ว่าเมื่อมาถึงในยุคปัจจุบันบางอย่างอาจจะไม่เหมาะสมก็ อาจจะไม่ได้รับการคุ้มครองแบบนั้นไปด้วยนะครับ แล้วก็ประการข้อสังเกตประการที่สองก็คือเรื่องอำนาจของคณะกรรมการและสภาชาติพันธุ์นะครับ คือ <coughs> โดยเนื้อหาในร่างพรบทั้งห้าฉบับนะครับ อำนาจของคณะกรรมการแล้วก็ สภากลุ่มชาติพันธุ์ เป็นอำนาจที่ไม่ค่อยมีสภาพบังคับเสียเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เป็นอำนาจที่ไม่ ไม่ทำให้ไปสามารถไปสั่งการกับ หน่วยงานอื่นๆได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นข้ออ่อนประการหนึ่งนะครับ ซึ่ง จะทำให้การบังคับใช้เนี่ยการบังคับใช้กฎหมายนะครับ อาจจะไม่ได้ไม่ได้ดำเนินการได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเสียเท่าไหร่ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าอาจจะต้องพยายามผลักดันให้มีการเพิ่มอำนาจของคณะกรรมการให้ให้มีมากกว่านี้นะครับ แล้วก็เป็นอำนาจที่มีสภาพบังคับได้ด้วยสั่งการได้ด้วยอย่างนี้นะครับ ประการที่สามก็คือ ช่วงที่ผ่านมานะครับ หน่วยงานด้านป่าไม้นะครับ หน่วยงานด้านป่าไม้โดยเฉพาะ กรมอุทยานนะครับ พยายามที่จะคัดค้านกฎหมายนี้มาโดยตลอดนะครับ เพราะว่าเนื้อหาที่เป็นสาระสำคัญของร่างกฎหมายนี้นะครับ ไปลดทอนอำนาจของหน่วยงานด้านป่าไม้ไป ทำให้หน่วยงานด้านป่าไม้เนี่ยพยายามที่จะออกมาคัดค้านนะครับ ซึ่ง เรื่องนี้ผมคิดว่ามันจะกลายเป็นข้อถกเถียงหลักอันหนึ่งนะครับ เมื่อกฎหมายฉบับนี้นะครับเข้าสู่การพิจารณาจริงๆนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการประกาศเขตคุ้มครอง พิเศษนะครับ ทางฝ่ายป่าไม้นะครับเขาก็พยายามที่จะต่อรองให้การให้โดยเฉพาะเรื่องสิทธิ์นะครับ สิทธิ์ของคนที่อยู่ในเขตพื้นที่ที่ถูกประกาศออกมาเป็นพื้นที่คุ้มครองพิเศษ ให้มีเฉพาะสิทธิ์ในการอนุรักษ์นะครับ การอนุรักษ์รักษาทรัพยากร แต่ไม่ให้มีสิทธิ์ในการใช้ประโยชน์ อันนี้ก็จะเป็น ข้อถกเถียงหลักอันหนึ่งนะครับ ซึ่งหน่วยงานที่ผลักดันร่างกฎหมายฉบับนี้อยู่นะครับ โดยเฉพาะศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรนะครับ ก็ยืนยันว่า เมื่อประกาศเป็นเขตคุ้มครองพิเศษ เราจำเป็นที่จะต้องรับรองสิทธิ์นะครับ สิทธิ์ในที่ดิน สิทธิ์ในการใช้ทรัพยากร ที่อยู่ภายใต้กรอบว่า สมดุลและยั่งยืนนะครับ แล้วประการที่สี่นะครับก็คือ การ การบังคับใช้กฎหมาย โดยเฉพาะการประกาศเขตคุ้มครองพิเศษนะครับ การบริหารจัดการเขตคุ้มครองพิเศษนะครับ จะต้องบริหารจัดการในรูปแบบที่เป็นประชาธิปไตยนะครับ เพราะว่า มีตัวอย่างในสังคมในสังคมโลกนี้มากมายนะครับ ว่า ถึงที่สุดแล้วนะครับ หัวหน้าเผ่านะครับ หัวหน้าเผ่าหลายๆเผ่าก็ขายที่ดิน ยกที่ดินของตัวเองให้แก่ นายทุนผู้มีอิทธิพลเพื่อแลกกับผลประโยชน์บางประการ อันนี้มันมีตัวอย่างให้เห็นมากมายนะครับว่าถ้าให้อำนาจเด็ดขาดให้ให้ให้อำนาจที่มากเกินให้แก่คนบางคนโดยเฉพาะคนที่เป็นหัวหน้านะครับ อาจจะนำไปสู่การ ทำให้สูญเสียในอนาคตได้อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันมีความจำเป็นที่จะต้องมีการบริหารจัดการในระบบที่เป็นประชาธิปไตยนะครับ